สวัสดีทุกคนค่ะ เรามาชมกระเป๋าหนังงูสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำน้อง Chanel Beauty หนังงูมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ อีกหนึ่งรุ่นที่สวยและน่ารักมากถืออวดถือโชว์ ถือใช้งานตอบโจทย์ทุกสถานการณ์เลยค่ะพี่ๆค่ะน้องเอ๋เริ่มต้นที่งูหลามสีธรรมชาติลายสวยลายคมชัดมากใบนี้ พี่ๆค่ะขนาดความกว้างด้านล่างจะอยู่ที่ 5.5 นิ้ว ความกว้างด้านบนจะอยู่ที่ 7.5 นิ้วนะคะ ส่วนสูง 5 นิ้ว ความหนาก้นกระเป๋า 2.5 นิ้ว ตัวนี้เป็นงานตีนวมเย็บตาราง ซึ่งเป็นงานที่ทำยากแล้วก็ค่าแรงสูงมาก น้องเอ๋ให้ดูตัวแม่แบบสักนิดหนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะตัวแม่แบบก็จะเป็นงานแฟชั่นใบเล็กใบน้อย ราคา 85,000โอ้โห พี่ๆค่ะ ดูนะตัวแม่แบบก็คืองานแฟชั่นเลย แล้วน้องเอ๋ก็เอาหนังงูมาใส่ให้ซึ่งสวยโดดเด่นกว่าวัตถุดิบทั่วๆไปอย่างแน่นอนนะคะ และจัดให้ในราคาพิเศษเพียง 1,390 บาทเท่านั้นสีธรรมชาติงูหลาม งานตีนวมเย็บตารางนะคะโอ้โหพี่ๆค่ะงานตัวนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัววัตถุดิบแล้วก็ค่าแรงค่าหนัง แล้วน้องเอ๋ใส่หางซิปเป็นอ c เซสซอรี่นะคะ ใส่เป็นพู่หนังงูให้ด้วย ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ พี่ๆค่ะ สวยน่ารักมากนี่คือสีที่หนึ่งนะคะ ดูด้านในพี่ๆค่ะ แล้วก็ด้านในเนี่ยน้องเอ๋ใส่เป็นหนังวัวให้ด้วย โอ้โห วัตถุดิบจุกมากแน่นมาก 1,390 บาทสีที่ 1 สีธรรมชาติงูหลามค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปน้องเอ๋ให้ชมเป็นสีธรรมชาติงูเหลือม น้องเอ๋มีให้เลือก 2 แบบนะคะ ก็คือบริเวณลายหลังแล้วก็บริเวณท้องงูเหลือมสวยทั้งคู่เลยพี่ๆค่ะตัวนี้คือเป็นกระเป๋าอเนกประสงค์ที่ถือได้หลายโอกาสมากๆ ถืออวดถือโชว์ถือใช้งานก็ได้ดีมากๆดีไซน์คือสวยมากเลยค่ะ พี่ๆค่ะดูนะ งานตัวนี้คืองาน ประกอบงานตัดเย็บคือไม่ธรรมดาจริงๆ พี่ๆค่ะทั้งวัตถุดิบด้านหน้าที่พี่ๆมองเห็นกับตัวด้านในที่ใส่ให้ไปคือเด้งมากสวยมาก ไม่ได้แบบว่าใส่วัตถุดิบที่แบบหน่อมแนมให้เลยนะพี่ๆนะคือด้วยงานที่แบบสวยแล้วก็ดูมีมิติ ดูมีความลึกตื้นหนาบางมีความคมชัดลึกอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆค่ะแล้วมีความ เป็นแบบสปริงมีความเด้งแบบเนี้ย ที่ดูสวยเนี่ยด้านในก็ใช้วัตถุดิบที่ไม่ธรรมดานะคะ แล้วก็งานเย็บตารางก็จะเป็นงานที่มีค่าแรงสูงมาก หนังงูเนี่ยราคาทั่วๆไปแค่ใบเล็กใบน้อยนะคะ พี่ๆ3-4 พันบาทอย่างต่ำน้องเอ๋จะให้พี่ๆดูแล้วพี่ๆสามารถเช็คราคาหนังงูได้เลยนะแพงมากพี่ๆค่ะอย่างใบเล็กๆอย่างเงี้ย3,800อ่ะเห็นไหมแค่ใส่บัตรนะ งานเย็บธรรมดาเลยนะ อย่างใบนี้เห็นไหมคะ 2,000 กว่าบาท โอ้โหพี่ๆใบเล็กใบน้อย แล้วดูงานน้องเอ๋นะคะ สีต่อไปค่ะ สีต่อไปน้องเอ๋จะให้ชมเป็นสีเขียว ของจริงสวยมากพี่ๆค่ะ ถ้าสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ๆแคปภาพแล้วก็ทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยนะคะ สีเขียวนะคะน้องเอ๋มีท้องด้วยมีหลังด้วย พี่ๆชื่นชอบบริเวณไหนเลือกได้เลยนะคะ ความแตกต่างก็คือเห็นได้อย่างชัดเจนเลยคือบริเวณหลังเนี่ยสีสวยแล้วก็ลวดลายสวยคมชัด บวกกับงานเย็บตารางนะคะทำให้งานดูมีมิติมีความเงางาม บริเวณท้องนะคะ เกล็ดใหญ่นะคะ ก็จะแบบมีความสวยเงาโดดเด่นนะคะ เกล็ดก็จะโดดเด่นมากๆ โอ้โหพี่ๆงานชิ้นนี้นะน้องเอ๋จะบอกเฉพาะค่าแรงว่าโอ้สีที่เข้ามาใหม่สีม่วง สวยมากโดดเด่นแล้วก็ไม่เหมือนใคร ใบนี้เป็นหลังใบนี้เป็นท้องค่ะพี่ๆเข้ามาใหม่ล่าสุด 1,390 บาทล็อตแรกที่มาโอ้โหออกไปเยอะมากเลยพี่ๆค่ะ ที่ร้านน้องเอ๋นะคะ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีทุกชนิดของหนังเลยหนังงูก็ขายดีมาก เพราะว่างานน้องเอ๋สวยมากและราคาเบามากพี่ๆค่ะ สีม่วงน้องเอ๋ถือให้ดูนะคะ โอ้โหใช้งานแบบเลิศอ่ะใส่เครื่องสำอางใส่โทรศัพท์มือถือได้ค่ะ รุ่นนี้เอาไว้ถืออวดถือโชว์ดื่มชากาแฟนะคะ ถือแบบน่ารักน่ารักเก๋ๆได้เลยนะคะ สีม่วง ทั้งบริเวณท้องและบริเวณหลัง หนังเงาและสวยงามมากพี่ๆเคยเห็นไหม งานที่แบบว่าใส่หางซิปที่เป็นพู่แบบนี้ เฉพาะค่าแรงที่ทำพู่ตัวนี้ พี่ๆขาถ้าให้ตีราคาไม่ต่ำกว่า 400-500 บาท อันนี้ราคาส่งเลยนะ ปกติแล้วอะค่ะ วัตถุดิบทั่วๆไปที่เป็นพลาสติกนะคะตุ๊กตาที่เอาไว้ประดับตกแต่งกระเป๋าอะอันนึงก็หลายร้อยบาทแล้ว ถ้าเป็นหนังงูราคาตลาดจริงๆ ชิ้นหนึ่งอะเป็นพันเฉพาะหางซิปที่เป็นพู่นะพี่ๆนะ แล้วลำตัวอีกเฉพาะค่าวัตถุดิบและบอกเลยว่าถ้าเป็นตีนวมและเย็บตารางนะคะ ค่าแรงของน้องจะสูงและใช้วัตถุดิบค่อนข้างเยอะและใช้เวลาในการผลิตนานมากค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปน้องเอ๋ให้ชม สีฟ้า ลายหลังใบนี้เป็นงูหลาม สวยมาก แล้วก็ลายท้องหูยสีสดโดดเด่นนะคะน้องเอ๋ทำสีมาให้พี่ๆใช้งานนะคะ ทุกสีเพื่อความสวยและความโดดเด่น แล้วก็สีประจำวันเกิด ซึ่งมันมีผลนะคะ และมันพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ แสงสีเสียงเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่และไม่มีใครทำลายได้ ถ้าหากเราต้องการใช้งานน้องเอกขอแนะนำเลยนะ อย่างคนวันจันทร์พฤหัส วันศุกร์วันเสาร์ถูกโฉลกกับสีฟ้ามาก คนวันจันทร์เสริมเสน่ห์นะคะสำหรับสีฟ้าคุณพี่ลองใส่เสื้อผ้าสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามก็ยังต้องหันมามองสำหรับคนวันจันทร์ อย่างพฤหัสเนี่ยสีฟ้าสีน้ำเงินที่เสริมพลังอำนาจเลยนะคะวันศุกร์วันเสาร์เสริมการเงินเลยค่ะพี่ๆนี่ มีส่วนเลยนะคะ พี่ๆขาแสงสีเสียงเนี่ยมีพลังงานดึงดูดขั้นสูงขั้นสุดดูดาราศิลปินทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศทั่วโลกได้เลยแต่งองค์ทรงเครื่องจัดหนักจัดเต็ม เขาดึงดูดสายตาผู้คนทั่วโลกได้และสร้างเม็ดเงินมหาศาลมากพี่ๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่น้องเอ๋ทำความสวยที่น้องเอ๋ส่งให้จึงเน้นไปที่ความโดดเด่นและสะดุดตา อย่างนี้ให้เลยนะคะ พี่ๆค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะนี่เป็นสีที่เข้ามาใหม่อุ้ยชมพูบาร์บี้สวยมากพี่ๆค่ะ ราคาก็เบามาก 1,390 บาทนะคะ ก็จะมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ และน้องเอ๋มีของแถมให้ทุกออเดอร์นะคะ พี่ๆค่ะ ของแถมช่วงนี้เป็นพวงกุญแจหนังปลากระเบนสวยๆนะคะ ทุกชิ้นงานที่น้องเอ๋แถมตลอดระยะเวลา 8 ปีก็จะเป็นหนังแท้ที่นำมาแถมให้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ หนังกระเบนหนังทุกชนิดเนี่ย มีมูลค่าทุกตารางเซนติเมตรนะคะ พี่ๆขาค่าฟอกค่าแรงค่าเคมี ทุกชิ้นงานเราจะนำมารังสรรค์เป็นกระเป๋าสวยๆ แล้วก็เป็นของชำร่วยสวยๆ เอาไว้ให้พี่ๆใส่กุญแจรถกุญแจบ้านสวยๆนะคะ ดูสีชมพูกันต่อ สวยมากพี่ๆดูท้องและหลัง ถ้ามีทั้งสองแบบก็จะ อัปเดตให้ พี่ๆชอบท้อง พี่ๆชอบหลัง พี่ๆเลือกได้เลย งานดีและงานเนี้ยบมากเลยนะคะ พี่ๆค่ะและที่สำคัญราคาเบามาก อันนี้น้องเอ๋จะให้พี่ๆดูนะ ต้นทุนตัวเนี้ยไม่ธรรมดา เฉพาะตัวด้านนอกอ่ะ1,000เอาไม่อยู่อยู่แล้ว แล้วงานตีตาราง ตีนวม แล้วซับในหนัง ห่างซิปเป็นผู้โอ้โห detail รุ่นนี้คือใส่ให้จุกๆ พี่ๆขาเป็นกระเป๋าชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่แบบมี detail แบบมากมายมหาศาลแล้วโดดเด่นและเป็นดีไซน์แบบแฟชั่นน่ะ เป็นกระเป๋า beauty ที่ดูแฟชั่นมาก และถือเป็นกระเป๋าออกงานได้เลย ถือเป็นกระเป๋าคลัชได้เลยนะคะ พี่ๆขาสวยและเลิศมากเลย พี่ขอตัวที่ใช้งานหน่อยค่ะ นี่สีส้ม พี่ๆค่ะสีส้มคือสวยเตะตามาก สีส้มเนี่ยน้องเอ๋ขอแนะนำเลยนะคะ สาวๆที่เกิดวันอังคารนะ สีส้มจะเป็นสีพลังงานด้านการเงินอันดับหนึ่งเลย แม้แต่เครื่องสำอางนะคะ บุษราคำสีส้ม จะถูกโฉลกกับคนวันอังคารตำราที่น้องเอ๋เลือกใช้แล้วก็เล่าให้กับพี่ๆฟังนะคะ จะเป็นตำราที่ ทำมาจากสถิติ ซึ่งเอาคนวันอังคารมาเป็นร้อยเป็นพันคนนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็อ่ะเอาสีนั้นสีนี้ไปใช้ไม่ใช่ให้ลองใช้แค่สีส้มนะคะ ให้ลองใช้ทุกสี แต่ปรากฏว่าผลสำรวจสถิติสีส้มคนวันอังคารใช้แล้วการเงินปัง ที่น้องเอ๋จะผลิตออกมาทุกสีเพื่อรองรับทุกๆวันเกิด เพราะเพื่อช่วยเสริมพลังงานของแต่ละวัน ส่วนตัวน้องเอ๋เนี่ยเกิดวันอังคารและได้ผลดีมากนะคะพี่ๆค่ะแล้วกระเป๋าสีส้มน้องเอ๋เยอะมากนะคะ อันนี้คือพิสูจน์และสำรวจด้วยตัวเอง แล้วก็นำมาเล่าให้กับพี่ๆฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาน้องเอ๋ผลิตกระเป๋าที่สวยโดดเด่นนะคะ จึงต้องการให้ ลูกค้าของน้องเอ๋เนี่ยสวยค่ะ แล้วก็โดดเด่นสะดุดตาแล้วก็มีพลังดึงดูดขั้นสูงนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินโอ้โห สีน้ำเงิน ถ้าเป็นคนวันเสาร์จะเป็นสีด้านการเงินที่มาแรงมากสีของอำนาจสีของการเงินของคนวันเสาร์นะคะพี่ๆค่ะจริงๆแล้วอ่ะสีน้ำเงินอ่ะใช้ได้หลายวันจันทร์ พฤหัสเสาร์นี่ยิ่งถูกโฉลกมากเลย แล้วก็สวยทุกสีแล้วพี่ๆดูงานแบบมันมีความลึกตื้นหนาบางมันดูมีมิติ มันแตกต่างจากงานเย็บ ปกติทั่วไป ซึ่งรอคิวนานมาก งานตีนวมเย็บตารางรอคิวนานมากพี่ๆค่ะดูความสปริงความเด้ง วัตถุดิบที่ใส่ด้านในคือต้องจึ้งต้องดีนะคะ ถึงจะได้งานแบบนี้ อันนี้น้องเอ๋ให้ดูนะคะ ใส่เครื่องสำอางได้หลายชิ้น แล้วก็ใส่โทรศัพท์มือถือโอ้โหซับในหนังวัวพี่ๆหูลายหนังสวยมาก เฉพาะค่าซับในไม่ต่ำกว่า500แล้วนะคะ ชิ้นงานอีกตัวชิ้นงานตัวเนื้องานอะเฉพาะค่าวัตถุดิบเป็นพันแล้ว ขายในราคา 1,390 บาท ถูกตาแตกที่สุดเลยค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะอุ้ยพี่ๆที่ชื่นชอบงานชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วแบบ สีสันสวยโดดเด่น รุ่นนี้แนะนำเลยค่ะว่าโดดเด่นมาก ถือไปวางป๊อกปึ้ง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 ไปไหนก็แล้วแต่ใส่ของแบบวาง <laughs> ไปดื่มชากาแฟไปเที่ยวคาเฟ่โอ้โห สวยโดดเด่นมากเลยพี่ๆค่ะ ใบนี้จะเป็นสีเขียวตอง เนี่ยพี่ๆสาวๆท่านไหนที่ชอบสีสันนะคะ กระเป๋าหนังงูจะหาสีแบบเนี้ยยาก เพราะว่าจะต้องใช้งบประมาณในการผลิตสูงมาก พี่ๆค่ะทำสีเยอะไม่ใช่ลงทุนน้อยๆเลยนะ แต่ลูกค้ารับแล้วประทับใจโดดเด่น อยากสะสมงานหายาก สีหายาก ที่ทั่วๆไปไม่มีน้องเอ๋มีให้น้องเอ๋จัดให้นะคะ ใบนี้เป็นงูเหลือมนะคะ สวยมากเลยค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปเป็นน้ำตาลพาสเทล งูเหลือม แล้วก็งูหลามโอ้ยพี่ๆค่ะ งูเหลือมแล้วก็งูหลามสวยมาก เห็นไหม แบบอ่ะน้องเอ๋ถือให้ดูแค่ห่างซิปก็เลิศแล้วอะแล้วตีตารางอีกดูมิติของเนื้องานเห็นไหมแล้วงานตารางคือแบบเย็บเอาหนังงูมาเย็บอะพี่ๆค่ะมันไม่ง่ายเหมือนแบบผ้าPUแล้วก็พลาสติกแบบผิวเรียบๆอะมันไม่ง่ายนะหนังที่เป็นเกล็ดแล้วเย็บตารางอะพี่ๆมันยากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆรู้ไว้เลยนะคะว่า งานของน้องเอ๋ค่ะคือผลิตจากช่างที่มีฝีมือระดับปรมาจารย์มาผลิตให้แน่นอนงานตีนวมเย็บตารางสำหรับหนังที่เป็นเกร็ดถ้าช่างไม่เก่งผลิตนะคะโอกาสเสียหายมีเยอะเลยนะคะพี่ๆ ต่อไปนะคะน้องงูเผือกสวยมากพี่ๆค่ะสำหรับน้องงูเผือกทำได้เหมือนงูเผือกจริงๆพี่ๆเคยเห็น ช้างเผือกไหม สัตว์แทบจะทุกชนิดเลยนะคะงูก็มีเผือก จระเข้ก็มีเผือกนะ อันเนี้ยเป็นสีที่ทำขึ้นมาแต่ว่าทำออกมาแล้วเหมือนงูเผือกมากเลยนะคะพี่ๆค่ะพี่ๆดูนี่ ท้องกับหลังลายสวยมากเลยค่ะสีงูเผือกนะคะโอ้โห คือความงดงามดูเป็นความงดงามแบบตามธรรมชาติแต่ว่างานตัวนี้ถูกรังสรรค์ขึ้นมานะคะถูกทำสีขึ้นมาให้เหมือนน้องงูเผือกนะคะเหมือนของจริงมากนี่ถ้าบอกว่าพี่ค่ะใบนี้งูเผือกแท้ๆเลยนะคนไม่เคยเจอนี่เชื่อเลยนะเนี่ยไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะเป็นสีเทา โอ้โหสีเทามีท้องอย่างเดียวนะคะ เรียบหรูมากดูดีมากพี่ๆค่ะแล้วที่สำคัญ ราคาคือเบาจริงๆขอย้ำเลยว่าราคานี้เบาที่สุดนะคะพี่ๆเนื้องานน่ะใส่ดีเทลเยอะค่าแรงเยอะซับนงซับในรายละเอียดเห็นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้แต่งานคือไม่ธรรมดาเลย สีเทาโอ้โหสวยทุกอนูสวยทุกเม็ดจริงๆนะคะโอ้โหอันนี้คือจัดหนักจัดเต็มโชว์ครบทุกสีเลยที่เข้ามารอบที่2ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะรุ่นนี้สวยและจึ้งและน่ารักถ้าพี่ๆต้องการกระเป๋าใบเล็กใบน้อยเอาไว้ถืออวดถือโชว์สวยและโดดเด่นรุ่นนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังตัวแม่แบบ 85,000 แม่แบบนี้ฟาดเข้าไปแล้ว 85,000 นะคะสีต่อไปโอ้โห พี่ๆค่ะเกล็ดใหญ่ สวยรู้เลยว่าเป็นงูที่ตัวใหญ่มากจริงๆสวยและหายากโดดเด่นไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนพี่ๆค่ะทั้งตัววัตถุดิบแล้วก็สีสันจริงๆนะน้องเอ๋ไม่อยากให้พี่ๆกลัวหลายๆท่านเนี่ยบอกว่างานงูน้องเอ๋สวยดูจากในกล้องก็รู้ว่าสวยแต่ว่าไม่กล้าใช้ก็เยอะนะคะน้องเอ๋อยากให้พี่ๆลองเปิดใจสักครั้งหนึ่ง แล้วพี่ๆจะติดใจอย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นงานที่น้องเอ๋เห็นดาราเซเลบในละครทีวีสื่อโทรทัศน์ รวมไปถึงระดับผู้นำราชวงศ์หลายประเทศทั่วโลก ถืออวดถือโชว์ถือออกงานแล้วราคาสูงมากวัตถุดิบพวกนี้จริงๆได้รับความนิยมแบบทั่วโลกเลย เพราะว่าราคามหาโหด ใครก็อยากมีไว้ครอบครอง น้องเอ๋อยากให้พี่ๆลองใช้จริงๆนะคะ รับรองว่าสวยและโดดเด่นมากแน่นอน สีแดง เอ๊ะ ลายหลังเราหมดแล้วเหรอคะ สีแดง ท้องเย็บตาราง สวยมากพี่ๆ เกล็ดคือแบบนะน้องเอ๋ให้ดูงานใกล้ๆนะคะ งานเกล็ดเย็บตารางแล้วตีนวมอะไม่ง่ายนะคะ ขั้นตอนงานเยอะ รุ่นนี้ค่ะพี่ๆค่ะ ขั้นตอนงานคือเยอะมากจริงๆ โอ้โห สีต่อไปสวยตาแตกสีดำ คือแบบ เงาไหม เห็นสีดำแบบนี้ไม่มี drop นะคะพี่ๆ ถือออกมาแล้วแบบความเงาของเกล็ดความแบบลึกตื้นหนาบาง ความคมชัดลึกของตารางแบบ สวยสวยมากพี่ๆค่ะสีดำน้องเอ๋ให้ดูนะคะ 1,390 บาทเท่านั้น หนังงูแท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์พี่ๆ งานตัวนี้ดีสวยโดดเด่นที่สุดนะคะ และสีต่อไปโอ้โหสีสันจัดหนักจัดเต็มมีแต่สวยๆสีต่อไป สีชมพู ตัวนี้เป็นชมพูกุหลาบค่ะ โอ้โห สวยหวานมาก ใส่หวานไม่ควรพลาดนะคะ ใส่เสื้อผ้าสีหวานๆแล้วถือกระเป๋าสีหวานๆก็เลิศนะ หรือจะใส่ชุดดำแล้วถือกระเป๋าสีชมพูก็เลิศนะคะ พี่ๆค่ะท่านไหนชอบงานสะสม งานหายากโดดเด่นไม่เหมือนใคร ถ้ามาหาน้องเอ๋แล้วพี่ๆไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน โอ้โห ส่องให้ดูอย่างนี้ สวยมากเกล็ดสวยความเงาความเลิศนะไปต่อกันที่สีต่อไปสีขาวมุก สำหรับสีขาวมุกจะเป็นสีพิเศษ ราคาจะอยู่ที่ใบละ 1,490 บาท เป็นสีพิเศษที่ทำยากมาจริงๆ ค่าแรงหรือว่าค่าทำสีต่างๆ จะแพงกว่า สีปกติค่อนข้างเยอะนะคะพี่ๆค่ะแต่ว่าน้องเอ๋จัดให้ในราคานี้ถือว่าหนูว่าไม่ได้บวกกำไรอะไรเพิ่มเลยราคาที่หนูขายมันถูกไม่รู้จะถูกยังไงนะคะพี่ๆค่ะหนูไม่ได้กำไรเพิ่มเลยแต่ว่าสาวๆที่ชื่นชอบความเวอร์วังอลังการโดดเด่นแบบมากมายมหาศาลน้องเอ๋ก็ไม่ทิ้งน้องเอ๋ก็ยังผลิตให้นะคะพี่ๆค่ะถืออวดถือโชว์ถือออกงานสีขาวมุกใบนี้เป็นลายหลังนะคะงูเหลือมสวยมากพี่ๆค่ะโอ้โห แม้แต่ห่างซิปอะ ยังขนาดนี้คิดดูเอานะคะ ไปต่อกันที่สีสุดท้ายสีทองคำนะคะ สีทองคำก็จะเป็นอีกหนึ่งสีพิเศษที่แบบสาวๆถามหามาเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นหนังจระเข้หรือว่าหนังงูนะคะ เพราะว่าช่วงสิ้นปีสาวๆจะได้ถืออวดถือโชว์ถือออกงานกันค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้รื่นเริงบันเทิงใจสังสรรค์ต่างๆ งานมงคลต่างๆ ก็จะอยู่ช่วงสิ้นปีค่อนข้างเยอะสีพวกนี้ก็จะเป็นสีมงคล พี่ๆขาสีทองคำนี่นะ เป็นสีที่ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยแบบมาอย่างยาวนานมากมายมหาศาลหลักฐานทางโบราณคดีประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น เสื้อผ้าของขุนนาง เสื้อผ้าของผู้หลักผู้ใหญ่ชั้นสูงในอดีตทุกประเทศ สถานที่แก้วถ้วยจานชามยังประดับประดาไปด้วยสีทองคำสีทองคำจึงเป็นสีมหามงคล ถึงความมั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยนะคะแต่ละสีจะมีความหมาย น้องเอ๋เล่นสีมากขนาดนี้มันมีที่มาที่ไปและมีเหตุผล นอกเหนือจากความสวยและพลังงานดึงดูดมหาศาล ขึ้นอยู่กับพี่ๆว่าวันนี้อยากดูแบบสวยแบบอลังการตะงานตะการตานะคะแบบดึงดูดพลังความมั่งคั่งและร่ำรวยหนูขอแนะนำเลยสีทองคำนะคะ พี่ๆค่ะแสงสีเสียงเนี่ยพิสูจน์ได้100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยพี่ๆไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนปฏิเสธด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีใครทำลายได้ด้วย เพราะฉะนั้นเราเลือกเพื่อเอาไปใช้งานมันใช้ได้ถ้าเราต้องการใช้งานจากมัน มันใช้ได้มันสวยและมันโดดเด่น สีพิเศษ 1,490 บาทนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยค่ะ แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ